วันสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำไก่ต้มน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ทุกคน สูตรนี้นะคะ จะหนังเขาจะสวยนะคะ ทุกคนหนังเขาไม่เละไม่ขาดนะคะ ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ซึ่งไก่เราก็ซื้อมาอยู่สี่อกนะคะ ทุกคนได้เยอะเหมือนกันสี่อกนี้โลอ่าหนึ่งโลกับสองขีดนะคะ พันสองร้อยกรัมนะคะ ทุกคน และก็น้ำปลานะคะ เราใช้อยู่สามทัพพีนะคะ หรือหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ส่วนซีอิ๊วขาวเราใช้หนึ่งทัพพี ทัพพีนี้นะคะ ทุกคน ตะไคร้นะคะ ทุกคนตัดเป็นท่อนอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ไม่เยอะ แล้วก็รากผักชี รากผักชีมันมีอยู่มารากผักชีมีมาแค่สองราก ก็เลยใส่แค่นี้ แล้วก็กระเทียม กระเทียมหัวครึ่งค่ะทุกคน กระเทียมที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะใช้ผงสามเกลอนะคะ ทุกคน ซึ่งในนี้ก็จะมีพริกไทย รากผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ บดนะคะ ทุกคน จะมาหมักไก่อะไรก็ได้นะคะ ตัวเนี้ย อันนี้เราจะใส่ในต้มซีอิ๊วดำแต่งสีสันนิดหน่อย น้ำจิ้มจะมีพริกนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณนี้ ความหวาน ความเปรี้ยวแล้วแต่เราเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาวนะคะ อ่า ผักชี น้ำปลา แล้วก็จะทุบกระเทียมนะคะ ทุกคนนิดหน่อย พอบุบๆนะคะ แล้วก็ตะไคร้ก่อนนะคะ ทุกคน ใส่กระเทียมไปเลย แล้วก็ไก่นะคะ ทุกคน อกไก่ เอาหนังเขาขึ้นนะคะ สี่อกค่ะทุกคน ประมาณนี้ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บเลย หนึ่งร้อยกรัม สามเกลือนะคะ ทุกคน นี่ มีจะในนี้จะมี อ่า รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะคะ ทุกคน ใส่ไปอีก จะเพิ่มความหอม ใส่ไม่ ไม่ถึง ไม่ ไม่หมดซองหรอกค่ะทุกคน ใครชอบหอมๆก็จะใส่หมดซองก็ได้แล้วแต่ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาก็จะตวงให้ดูนะคะ ทุกคน ในนี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำปลานะคะ ทุกคน ในนี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็ถ้าตวงแบบเต็มพอดีก็จะได้สามทัพพีนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพี แล้วก็เพิ่มซีอิ๊วดำนะคะ เติมสีสันหน่อยนะคะ ทุกคน ส่วนน้ำเราก็ให้ท่วมค่ะทุกคน ให้ท่วมไก่เลย พอเราจะเคี่ยวเขาไว้สามสิบนาที ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ทุกคน ไม่ใช้ไฟแรง ถ้าเราใช้ไฟแรงหนังเขาก็จะขาดค่ะทุกคน ต้องใจเย็นหน่อย ให้ท่วมไก่ไปเลยค่ะทุกคน น้ำปริมาณน้ำย้ำนะคะทุกคน การที่ต้มไก่ให้ข้าวสวยนะคะ หนังไม่ขาด ห้ามใช้ไฟแรงนะคะ ทุกคนต้องใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆสักสามสิบนาทีนะคะ ทุกคนอยู่ที่ปริมาณชิ้นไก่เรานะคะ ทุกคน แล้วก็ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กด้วยไฟนะคะ ไฟแต่ละบ้าน เราก็ไปปรับดูเอานะคะ ระหว่างที่รอไก่ เราต้มไก่นี้เราก็ไปทำน้ำจิ้มรอเลยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ระหว่างที่รอไก่สุกนะคะ ทุกคนเราก็มาทำน้ำจิ้มรอเลย พริกก็ความเผ็ดแล้วแต่ชอบนะคะ นี่ก็สิบกว่าเม็ดนะคะ ทุกคน แล้วก็กระเทียมก็ปริมาณนี้ เราจะโขลกพริกก่อนแล้วค่อยโขลกกระเทียมค่ะ เปลี่ยนสากดีกว่า เปลี่ยนสากใช้อันใหญ่มันตำง่ายดีทุกคนใส่กระเทียม กระเทียมไม่ต้องเยอะมากนะคะทุกคน อ่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน สองช้อนพูนๆนะ โขลกน้ำตาลเข้ากันก่อน อันนี้ละอย่าโขลกแรงนะคะทุกคนกระเด็น ใช้กดๆเอา ถ้าเวลาเราใส่น้ำตาลอ่ะ อืม ปรุงรสทีเนี้ย ปรุงรสด้วยน้ำปลา หนึ่งช้อน สามช้อนก่อน ไม่พอค่อยเพิ่ม แต่รู้สึกว่ามัน มันต้องเพิ่มอยู่แล้วล่ะค่ะ อืม น้ำมะนาว สอง สาม สี่ สี่ช้อน เน้นเปรี้ยวหน่อย เติมชูรสหน่อยนะคะทุกคน เพิ่มความนัว ถ้าทำน้ำจิ้มนี่ขาด รู้สึกแบบมันยังไงไม่รู้ ต้องมี ว่าแล้วน้ำปลาต้องเพิ่ม ขอเพิ่มเปรี้ยวๆหน่อยค่ะ น้ำเพิ่มน้ำปลาอีก เป็นห้าช้อนเลย อืม เพิ่มอีกนิดนึง มันเผ็ด อ่าโอเค ปรุงเอาตามชอบเราเลยค่ะ ความเผ็ด ความหวาน ความเปรี้ยว คือหลักๆก็ใส่ตามนี้ ใส่ใบผักชีนะคะ แล้วก็ ต้นหอมไป นิดหน่อย น้ำจิ้มไก่ต้มของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน อ่า น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยค่ะทุกคน แต่เราจะมาจิ้มกับไก่ต้มนะคะทุกคน ต้มไก่ต้มน้ำปลาของเรา รสชาติจัดจ้านอร่อยเลยนะคะทุกคน นี่ ไก่ของเราสีเริ่มเริ่มสวยแล้ว ถ้าใครที่ชอบสีไก่เข้มหน่อยเราก็ไปเพิ่มซีอิ๊วดำ เพิ่มอีกก็ได้นะคะทุกคน ให้สีเขาเข้มขึ้น แต่เราว่าเรา ชอบสีประมาณนี้ แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วน ที่เป็นฟองอากาศเขาเนี่ย เป็นฟองอากาศเราก็ ช้อนออกค่ะทุกคน ใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ไฟแรงหนังไก่จะขาดยุ่ยค่ะทุกคนจะไม่สวย เวลาเราสับอ่ะ เราโชว์หนัง นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะทุกคน สามสิบนาทีแล้ว นี่หนังเขาจะยังสวยอยู่เลยค่ะทุกคน หนังจะไม่ขาดนะ นี่ค่ะทุกคน ไก่ต้มน้ำปลาของเรา เดี๋ยวเราจะไปสับจัดเสิร์ฟนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ไก่ต้มน้ำปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปสับไก่ต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสับ ไก่ต้มน้ำปลาของเรา พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ไก่ต้มน้ำปลาของเราพร้อม น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะทุกคน เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ